คุณกำลังรับชมคนค้นโลกครับ คนค้นโลกคลิปนี้พาไปหาคำตอบกับคำถามที่ว่า ชาวโลกใกล้จะได้คำตอบสุดท้ายเรื่อง ยู เอฟ โอ แล้วหรือยัง บี บี ซี เปิดตัวสารคดีชุดว่าด้วยปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติ Paranormal เรื่องใหม่ ซึ่งจะพาผู้ชมไปร่วมสืบสวนเหตุการณ์ที่มีผู้อ้างว่าได้พบเห็นวัตถุบินลึกลับหรือ ยู เอฟ โอ หลายครั้งด้วยกัน โดยในประเด็นนี้ผู้เชี่ยวชาญด้านการบินและอวกาศรายหนึ่งบอกกับ บี บี ซี ว่าเทคโนโลยีล้ำสมัยในปัจจุบันช่วยให้เราสามารถตรวจสอบค้นหาความจริงเกี่ยวกับปรากฏการณ์ประหลาดบนท้องฟ้าได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นในวันที่ฝนตกวันหนึ่งของเดือนกุมภาพันธ์ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เด็กนักเรียนชาวอังกฤษจากโรงเรียนประถมศึกษาบรอดเฮเวนในมณฑลเพมโบรกเชียร์จำนวนหนึ่งอ้างว่าได้เห็นวัตถุบินที่ไม่สามารถระบุตัวตนหรือแหล่งที่มาได้ตรงด้านนอกอาคารเรียน เดวิด เดวีส ซึ่งในตอนนั้นมีอายุเพียง สิบ ขวบ จำได้ว่ามีเพื่อนนักเรียนพากันวิ่งเข้ามาแจ้งข่าวในห้องเรียนตลอดทั้งวัน พวกเขาพยายามจะบอกกับครูใหญ่ว่ามีเรื่องประหลาดบางอย่างเกิดขึ้น ในตอนนั้นเดวี่มั่นใจว่าจะต้องมีคำอธิบายที่สมเหตุสมผลอยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ประหลาดที่เพื่อนได้เห็นอย่างแน่นอน ผมจึงตั้งใจจะออกไปดูด้วยตาตนเองเพื่อพิสูจน์ว่าเพื่อนต้องเข้าใจอะไรผิดไปแน่ๆ แต่เมื่อได้ไปถึงสถานที่เกิดเหตุ เดวี่กลับมองเห็นวัตถุสีเงิน รูปทรงเหมือนมวนซิก้า มันมีขนาดใหญ่เท่ากับรถบัส ทั้งยังมีโครงสร้างรูปโดมที่ส่วนบน ซึ่งเรืองแสงสีแดงแบบกระพริบเป็นจังหวะด้วย เดวี่เล่าว่าผมรู้สึกกลัวขึ้นมาอย่างมากจนอยากจะวิ่งหนีไป แต่วัตถุบินลึกลับดังกล่าวก็ปรากฏให้เขาเห็นอยู่เพียงประมาณ สิบ วินาทีเท่านั้น เหตุการณ์ข้างต้นซึ่งเกิดขึ้นในทางตะวันตกเฉียงใต้ของแคว้นเวลส์เมื่อหลายสิบปีก่อน เป็นหนึ่งในปรากฏการณ์ลึกลับที่สารคดีชุด Paranormal ของ บี บี ซี ได้ลงมือตรวจสอบค้นหาความจริง ซึ่งสารคดีเรื่องใหม่ สี่ ตอนจบนี้ดำเนินรายการโดยเซียนเอเลอรี่ พิธีกรสาวซึ่งจะพาผู้ชมไปร่วมสืบสวนกรณีการพบเห็น ยู เอฟ โอ ในอดีต โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงปลายทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ และช่วงต้นทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ การถ่ายทำสารคดีชุดนี้มีขึ้นหลังจากกระแสฮือฮาเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตต่างดาวได้หวนกลับมาสร้างจินตนาการที่น่าตื่นเต้นให้กับผู้คนทั่วโลกอีกครั้ง โดยเมื่อปีที่แล้วสภาคองเกรสของสหรัฐได้เปิดการไต่สวนสาธารณะครั้งสำคัญว่าด้วยปรากฏการณ์ทางอากาศที่ไม่สามารถอธิบายได้หรือ ยู เอ พี ซึ่งรวมถึงประเด็นปริศนาของ ยู เอฟ โอ ด้วย นอกจากนี้ยังมีการค้นพบเสาหินประหลาดปรากฏขึ้นอย่างต่อเนื่องตามสถานที่ต่างๆ ทั้งในสหราชอาณาจักรและอีกหลายแห่งทั่วโลก ส่วนในสื่อสังคมออนไลน์ก็เกิดกระแสข่าวโด่งดังที่เป็นไวรัล หลังมีผู้นำร่างที่อ้างว่าเป็นของเอเลี่ยนมาแสดงในรัฐสภาเม็กซิโก ด้านแพลตฟอร์มแบ่งปันคลิปวิดีโออย่าง TikTok ถึงกับมีคอนเทนต์มากกว่า หนึ่ง ล้านโพสต์แล้วที่ติด แฮชแท็ก ยู เอฟ โอ ผู้เชี่ยวชาญด้านการบินและอวกาศรายหนึ่งบอกกับ บี บี ซี ว่าโลกยุคใหม่ในปี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งทุกคนมีสมาร์ทโฟนไว้พกพาติดตัว และหลายคนก็ใช้งานแอปพลิเคชันล้ำสมัยติดตามการจราจรทางอากาศอยู่เสมอ เทคโนโลยีเหล่านี้ทำให้เรามีความพร้อมมากขึ้น ต่อการติดตามตรวจสอบสิ่งที่เรารู้จักและไม่รู้จัก เมื่อมาถึงขั้นนี้หลายคนอาจสงสัยว่าปัจจุบันเราสามารถไขข้อข้องใจเรื่อง ยู เอฟ โอ ด้วยการให้คำอธิบายที่ง่ายๆแต่ชัดเจนว่าเหตุใดคนจำนวนหนึ่งจึงพบเห็นมันได้แล้วหรือยัง เราควรจะปล่อยให้เรื่องนี้เป็นปริศนาลี้ลับต่อไป หรือถึงเวลาที่ควรจะเข้าไปตรวจสอบอย่างจริงจังและเปิดเผยต่อสาธารณชนกันแน่ มีการตามล่า ยู เอฟ โอ อยู่เต็มไปหมด ยู เอฟ โอ เป็นสิ่งที่มนุษย์ให้ความสนใจเป็นพิเศษมานานหลายทศวรรษนับตั้งแต่มีรายงานที่อ้างว่าพบซากยานจากต่างดาวตกลงมาที่เมืองรอสเวลล์ในรัฐนิวเม็กซิโกของสหรัฐในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด ซึ่ง สาม ปีหลังจากนั้น ภาพยนตร์จานบินก็ลงโรงฉายและติดตามมาด้วยการแข่งขันสำรวจอวกาศอย่างดุเดือดระหว่างสหรัฐกับสหภาพโซเวียตตลอดช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ เรื่องราวเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญาจากต่างดาวเริ่มมีอิทธิพลต่อวัฒนธรรมประชานิยมอย่างมากในช่วงหลายปีต่อจากนั้น โดยภาพยนตร์รางวัลออสการ์เรื่อง อี ที ของสตีเวน สปีลเบิร์ก ลงโรงฉายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง ส่วนภาพยนตร์ซีรีส์ทางโทรทัศน์ แฟ้มลับคดีพิศวง ออกอากาศครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม และล่าสุดในปี สองพันยี่สิบสอง ภาพยนตร์โนบของผู้กำกับจอร์แดน พีลก็ได้เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ยกระดับให้ความสนใจต่อ ยู เอฟ โอ กลายเป็นความหมกมุ่นหลงไหลทางวัฒนธรรมที่แพร่ไปทั่วโลก ดอกเตอร์เซียราน โอคีฟ คณบดีสำนักวิชามนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ แห่งมหาวิทยาลัยบักกิงแฮมเชียร์ นิวยูนิเวอร์ซิตี้ ของสหราชอาณาจักร บอกว่าในอดีตเคยมีช่วงเวลาที่กระแสความสนใจต่อการพบเห็น ยู เอฟ โอ พุ่งขึ้นสูงสุดเป็นระลอกใหญ่ในยุคทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ซึ่งก็ทำให้เกิดกระแสความนิยมในการออกตามล่า ยู เอฟ โอ กันหลายครั้งหลังจากนั้น สื่อทั่วโลกต่างพากันรายงานข่าวการพบเห็น ยู เอฟ โอ ซึ่งก็รวมถึงกรณีของโรงเรียนประถมศึกษาบรอดเฮเวนซึ่งได้รับความสนใจไปทั่วทุกหัวระแหง โดยมีการตีพิมพ์และออกอากาศข่าวนี้ไปไกลถึงประเทศนิวซีแลนด์ เหตุการณ์ดังกล่าวถือเป็นหนึ่งในการพบเห็น ยู เอฟ โอ ที่เกิดขึ้นหลายระลอกเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ในบริเวณพื้นที่ของแคว้นเวลส์ที่เรียกกันว่าสามเหลี่ยมเดเฟตโดยในอดีตมีการเสนอคำอธิบายจำนวนหนึ่งเกี่ยวกับปรากฏการณ์ดังกล่าว ซึ่งรวมไปถึงการจัดฉากของขบวนการลวงโลกในท้องถิ่นด้วย ดอกเตอร์โอคีฟ ซึ่งเป็นที่ปรึกษาในการจัดทำสารคดีชุด Uncanny ของสถานีวิทยุ บี บี ซี บอกว่าหนึ่งในบรรดาคำอธิบายข้างต้นมีความเป็นไปได้อยู่สูง มีคำอธิบายทางจิตวิทยาพื้นฐานที่สำคัญปรากฏอยู่เต็มไปหมด ในคำให้การของพยานผู้พบเห็น ยู เอฟ โอ ดอกเตอร์โอคีฟกล่าว คำให้การเหล่านี้เต็มไปด้วยข้อผิดพลาด เนื่องจากธรรมชาติของการสนทนาถามตอบระหว่างการสัมภาษณ์ สามารถจะบิดเบือนความทรงจำของพยานให้ผิดเพี้ยนไปได้มากอย่างมีนัยสำคัญ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการซักถามที่ทำได้ไม่ดีนัก เช่นมีการถามนำ หรือพยานได้รับชมรายงานข่าวมาบ้างก่อนการสัมภาษณ์ ซึ่งล้วนเป็นปัจจัยที่ทำให้การย้อนรำลึกอดีตของพยานผิดเพี้ยนไป แม้การพบเห็น ยู เอฟ โอ ที่โรงเรียนประถมศึกษาบรอดเฮเวนจะมีประจักษ์พยานผู้ยืนยันว่าได้เห็น ยู เอฟ โอ ด้วยตาตนเองพร้อมกันหลายคน แต่ดอกเตอร์โอคีฟกล่าวเตือนว่านี่อาจเป็นพฤติกรรมรวมหมู่ที่นักเรียนแต่ละคนคล้อยตามกลุ่มเพื่อน จนเกิดการเลียนแบบที่แพร่กระจายออกไปเหมือนกับโรคติดต่อ ซึ่งเป็นสาเหตุที่อยู่เบื้องหลังการพบเห็น ยู เอฟ โอ เป็นหมู่คณะ แนวคิดเรื่องการแพร่ระบาดของพฤติกรรมเชื่อว่าความคิดความรู้สึกรวมถึงการกระทำต่างๆ สามารถจะแพร่กระจายในกลุ่มคน โดยติดต่อจากคนผู้หนึ่งไปยังอีกหลายคนเป็นวงกว้างได้ ดอกเตอร์โอคีฟกล่าว แต่ถึงกระนั้นก็ตาม เดวี่ ซึ่งเป็นหนึ่งในกลุ่มเด็กนักเรียนผู้พบเห็น ยู เอฟ โอ ยังคงรู้สึกว่าคำอธิบายทางจิตวิทยาดังกล่าวไม่น่าจะเป็นไปได้ เพราะภาพของ ยู เอฟ โอ ที่นักเรียนแต่ละคนวาดขึ้นมาจากความทรงจำนั้น ล้วนเหมือนกันในรายละเอียดแทบจะทั้งหมด เดวี่ยังบอกด้วยว่าก่อนจะได้ประสบพบเจอกับเหตุการณ์ดังกล่าว เขาเป็นคนที่ไม่มีความสนใจต่อเรื่องราวเชิงนิยายวิทยาศาสตร์มากนัก แต่หลังจากผ่านประสบการณ์ลี้ลับเหนือธรรมชาติในครั้งนั้น เขากลับทุ่มเงินก้อนโตซื้อหนังสือและวัสดุสำหรับการค้นคว้าวิจัยจำนวนมาก เพื่อไขความกระจ่างต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวัยเด็ก กิจกรรมทางอากาศที่ปิดลับ ดอกเตอร์ไรอัน มาร์คส์ วิศวกรการบินและอวกาศ ซึ่งเคยปรากฏตัวให้สัมภาษณ์ในสารคดีชุดพารานอร์มอล บอกว่าสภาพการจราจรทางอากาศในท้องฟ้า อาจให้คำอธิบายต่อปรากฏการณ์พบเห็น ยู เอฟ โอ ได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่ซึ่งมีอาคารบ้านเรือนหนาแน่น และมีสนามบินหลายแห่งรวมอยู่ด้วย ข้อมูลจากพิพิธภัณฑ์กองทัพอากาศอังกฤษชี้ว่าระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ถึง หนึ่งพัน เก้าร้อยเก้าสิบ บริเวณตอนใต้ของแคว้นเวลส์ มีสนามบินถึง ห้า แห่ง โดยมีแห่งหนึ่งถูกใช้เป็นลานทดสอบยิงขีปนาวุธ มีความเคลื่อนไหวเกิดขึ้นมากมายในการจราจรทางอากาศของช่วงเวลาหนึ่ง ทั้งยังเห็นได้ชัดว่ากิจกรรมดังกล่าวเพิ่มขึ้นเรื่อยๆตลอดช่วงเวลา สี่สิบ ปีที่ผ่านมา ดอกเตอร์มาร์คส์อธิบาย เขายังบอกด้วยว่าในท้องฟ้าเหนือสนามบินเหล่านี้มักจะมีกิจกรรมทางทหารเกิดขึ้นในระดับหนึ่งอยู่เสมอ ซึ่งทางกองทัพมักจะปิดเป็นความลับ โดยไม่ได้แจ้งเตือนต่อสาธารณชนไปเสียทุกครั้ง ตัวอย่างหนึ่งของกรณีดังกล่าวคือการเผยแพร่รายงานที่จัดทำโดยรัฐบาลสหรัฐเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมา ซึ่งรายงานนี้สรุปผลการสอบสวนว่าการพบเห็น ยู เอฟ โอ ในประเทศระหว่างช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ และช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ เกิดจากการทดสอบเทคโนโลยีอวกาศและเครื่องบินสอดแนมล้ำสมัยที่ยังเป็นรุ่นใหม่ในตอนนั้น ดอกเตอร์มาร์คส์ยังบอกว่าในช่วงกลางทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ และช่วงต้นทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ มีการพัฒนาบอลลูนลมร้อนและเรือเหาะในสหราชอาณาจักร ซึ่งยานพาหนะเหล่านี้บางรุ่นมีรูปร่างคล้าย ยู เอฟ โอ หรือจานบินแบบดั้งเดิมอย่างมาก แต่อย่างไรก็ตามการทดสอบเหล่านี้มักเป็นการทดลองระดับเล็กๆที่เกิดขึ้นภายในโรงเก็บเครื่องบินเท่านั้นแต่โลกของเราทุกวันนี้มีความเคลื่อนไหวของการจราจรทางอากาศจำนวนมากที่ถูกบันทึกไว้ และเราสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันระบุตัวตนของอากาศยานได้ฟรี ซึ่งมันจะช่วยบอกว่าเครื่องบินที่พบเห็นบนท้องฟ้าเป็นของใคร เดินทางมาจากไหน และมีจุดหมายปลายทางไปยังสถานที่แห่งใด ข้อมูลเหล่านี้เปรียบเสมือนกับลายนิ้วมือดิจิทัลที่ทำให้เราติดตามตรวจสอบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนท้องฟ้าได้ง่ายขึ้นแต่ถึงแม้จะมีคำอธิบายว่าด้วยการพัฒนาทางเทคโนโลยีดังกล่าว เดวี่ยังคงยืนกรานว่าเขามั่นใจในสิ่งที่ตนเองพบเห็นว่าเป็น ยู เอฟ โอ อย่างแน่นอน ผมไม่เชื่อคำอธิบายอย่างอื่นเด็ดขาด จนกว่าจะมีใครสามารถบอกอย่างชัดเจนได้ว่ามันคือยานบินชนิดไหนกันแน่ที่บินอยู่ในเวลานั้น เพราะสิ่งที่ผมเห็นเป็นยานรูปมวนซิก้าสีเงิน ยาวถึง สี่สิบห้า ฟุตเลยนะ ตัวผมเองไม่มีคำอธิบายในเรื่องนี้เดวี่ยังกล่าวเสริมว่าการที่คุณเชื่อเรื่อง ยู เอฟ โอ บางครั้งก็เหมือนกับการเอาหัวโขกกำแพง ซึ่งก็คือการต่อต้านสังคมนั่นเอง มันยังคงถูกผู้คนปฏิเสธว่าเป็นเรื่องเหลวไหล กระทรวงกลาโหมของสหราชอาณาจักรได้ปิดแผนกสืบสวนกรณีการพบเห็น ยู เอฟ โอ ลงในปี สองพันเก้า หลังแถลงว่าแผนกดังกล่าวไม่มีประโยชน์ต่อภารกิจกลาโหมอีกต่อไปทั้งยังทำให้สูญเสียบุคลากรในงานด้านการป้องกันประเทศที่มีคุณค่ามากกว่า โฆษกของกระทรวงกลาโหมแถลงว่าตลอดระยะเวลากว่า ห้าสิบ ปีที่ผ่านมาไม่มีการพบเห็นสิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญาต่างดาว รวมทั้งการพบเห็น ยู เอฟ โอ หรือปรากฏการณ์ ยู เอ พี ที่เราได้รับรายงานครั้งใด บ่งชี้ว่ามีภัยคุกคามทางทหารต่อสหราชอาณาจักร ทั้งหมดคือเรื่องราวที่นำมาฝากกันในคลิปนี้ ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ บี บี ซี ดอท คอม อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดสารคดีดีๆแบบนี้ครับ